ECO CAR รุ่นท็อปสุดดีไซน์สปอร์ต สีสันโดดเด่นไม่ซ้ำใคร ขับไปไหนใครก็มอง สวัสดีค่ะ พบกับดาวอีกแล้วนะคะ อยู่กันที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ โชว์รูมรถยนต์มือสองจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ดาวมีเป็น ECO CAR ที่เป็นตัวท็อปสุดเลย แล้วก็ดีไซน์สปอร์ตนะคะ กับ TOYOTA YARIS ATIV คันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 1.2 ตัว S Plus ก็คือตัวท็อปสุดเลย แล้วก็เป็นรถปี 2019 ด้วย ตัวนี้นะคะดีไซน์สปอร์ตที่ออกแบบมาด้านหน้ากระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมตัดกับตัวสี ดำ piano black นะคะ แล้วก็โลโก้ Toyota เนี่ยก็จะเป็นตัวโครเมียมเหมือนกัน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มาพร้อมไฟตัดหมอก แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือไฟ Daytime Running Light เนี่ยก็คือ ย้ายมาอยู่ตรงกลางเลยนะคะ โดดเด่นแล้วก็ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น แล้วก็ด้านข้างนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กอลลอยนะคะ มาจากโรงงานเลย เป็นตัวสีดำเงาตัดกับตัวหน้าสีเงิน เป็นแม็กขอบ 15 นะคะ หน้ายาง 158/60 R15 ตัวนี้เป็นของเดิมที่มากับตัวรถเลย เพราะว่าคันนี้เป็นรถปี 19 ยางก็ยางใหม่ แล้วก็เป็นแม็กที่มากับตัวรถ ด้านข้างนะคะ กระจกเนี่ยจะเป็นตัวสีดำ piano black แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้าง ชุดแต่งนะคะ คิ้วกันสาดตัวนี้มีให้แล้วเรียบร้อย ด้ามจับประตูเป็นโครเมียม อันนี้นะคะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลาม เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อป แล้วก็ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายเป็นตัวไฟเบรกเป็น LED แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ อยู่ ตรงนี้เป็นตัว LED เหมือนกัน ระบบความปลอดภัยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้อีก 2 จุด แล้วก็เดี๋ยวดาวเปิด กระโปรงท้ายให้ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระเนี่ยก็จะกว้างนะคะ ถึงจะเป็นตัว ATIV แต่ว่าก็สามารถขนของได้เยอะเหมือนกัน แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยเวลาที่เราถอยหลังนะคะ เราจะได้มองเห็นชัดว่ามีสิ่งกีดขวางด้านหลังหรือเปล่า ที่ด้ามจับประตูฝั่งคนขับนะคะ จะมีตัว Smart Keyless ตัวนี้ เราสามารถล็อกประตูนะคะ ล็อกรถได้จากที่ด้ามจับได้เลย เดี๋ยวพามาดูข้างในกันค่ะ ตัวนี้นะคะ กุญแจเนี่ยจะเป็นกุญแจรีโมทแบบใหม่แล้วก็คือเป็นแบบนี้ แล้วก็ใช้เป็นระบบ Push Start ซัดให้ฟังเสียงเครื่องกันค่ะ คันนี้รถนะคะไมล์วิ่งน้อยมากๆเลย แล้วก็มาตรวัดเนี่ยเป็นมาตรวัดที่เป็นตัวแบบใหม่นะคะ เป็นตัวโฉมใหม่เลย ไมล์วิ่งอยู่ที่ 58,514 กิโลเมตรเท่านั้น เท่านั้นไม่พอนะคะ คันนี้ยังมีบอกอุณหภูมิภายนอกตัวรถด้วยว่าอุณหภูมิตอนนี้เท่าไหร่บางคนนะคะ ก็คือ ขับรถเที่ยงๆนะคะอากาศจะร้อนนิดนึง แต่ว่าตัวรถนะคะ ก็จะบอกเลยว่าอุณหภูมิข้างนอก 35-32 องศาในตอนนี้ แล้วก็เครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงจะเป็นตัวทัชสกรีน พวงมาลัยเป็น multifunction แล้วก็เลือกปรับโหมดได้นะคะ ตามการใช้งานเวลาที่เราจะลด เสียงเพิ่มเสียงขับรถทางไกลนะคะ อาจจะไม่ค่อยสะดวกมองแล้วก็ control ได้จากที่พวงมาลัยเลย แอร์นะคะเป็นแอร์ระบบ auto เวลาที่ห้องโดยสารนะคะ มีความเย็น สูงนะคะ พอเหมาะแล้วเขาก็จะปรับเป็นอัตโนมัติลงลดลงให้ แล้วก็เป็นระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT แล้วก็เบาะภายในเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ กระจกด้านข้างปรับไฟฟ้าได้ ห้องโดยสารด้านหลังก็กว้างนะคะโดยที่ว่าตัวนี้ ดีไซน์การออกมานะคะ จะเป็นตัวทรงสปอร์ต รูปโฉมนะคะ ทั้งภายนอกและภายในภายในก็จะกว้าง รูปโฉมภายนอกก็จะดูยาวนะคะ ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น เดี๋ยวดาวพาไปดูห้องเครื่องคันนี้กันบ้างค่ะ ห้องเครื่องนะคะ สะอาดแล้วก็ใหม่มาก จุดแต้มนะคะยังอยู่ครบทุกอย่างเลยตัวเมคอาร์ตแล้วก็ ฝากระโปรงนะคะน็อตทุกตัวยังอยู่ตำแหน่งเดิม เพราะด้วยว่าเป็นรถที่ปีใหม่แล้วก็วิ่งมาน้อยนะคะ รถใช้งานมาน้อยมากๆ ยังน่าใช้งานอยู่ราคานะคะก็ เรียกว่าลูกค้าประหยัดไปได้เยอะนะคะ จากราคาออกใหม่คันนี้ขายอยู่แค่ 439,000 บาทเท่านั้น แล้วก็ลูกค้าเครดิตดีนะคะ สามารถเลือกนะคะเป็นเงื่อนไขฟรีดาวน์ได้ออกรถแล้วก็คันนี้ผ่อนสบายนะคะ ลูกค้าฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนได้สูงสุด 7 ปีอยู่ที่ 7,700 บาทนะคะต่องวด หรือว่าถ้าลูกค้านะคะอยากจะส่งน้อยปีนะคะ เลือกตามเงื่อนไขของเราที่เราอยากได้ได้เลย สนใจนะคะ อยากจะออกรถอยากจะเข้ามาดูตัวรถก็เข้ามาได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรายังเปิดทุกวัน ตั้งแต่ 8 โมงเช้านะคะ จนถึง 5 โมงครึ่ง แล้วก็อยากรู้นะคะ เงื่อนไขการออกรถว่าจะสามารถออกรถได้ไหมใช้เอกสารอะไรบ้าง โทรหาดาวได้ที่เบอร์ 0947321661 นะคะ เบอร์โทร add ไลน์แล้วก็โทรได้ตลอดเลยค่ะ ถ้ายังไงวันนี้นะคะ ดาวขอฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับรีวิวนี้ด้วย รีวิวหน้าเราจะพาไปดูคันไหนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。